ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสุขาภิบาลในสถานศึกษาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นงานที่ต้องให้ความร่วมมือของบุคลากรทั้งในสถานศึกษา และบริเวณชุมชน โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งเป้าหมายในเรื่องของการสร้างความร่วมมือ นะครับส่งเสริมสุขภาพให้กับนักเรียน ทำให้มีความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจและสังคม มีความพร้อมจะศึกษารับความรู้โดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนนะครับ การควบคุมและการดูแลปรับปรุงสิ่งแวดล้อมต่างๆในโรงเรียนเนี่ย ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของสุขลักษณะ เพื่อช่วยให้สามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บให้แก่นักเรียนได้ การมีสิ่งแวดล้อมดี ก็เหมือนว่าเราสร้างภูมิคุ้มกันในการ ใช้ชีวิตให้กับนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา ช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น และยังส่งเสริมสุขภาพอนามัยให้ดีด้วย ตลอดจนสุขนิสัยที่ดีด้วยนะครับ การจัดโรงเรียนและสิ่งแวดล้อมภายในให้ถูกสุขลักษณะนะครับ เราเริ่มด้วย1คือดูความเหมาะสมของสถานศึกษาเราว่าเป็นแบบไหน ควรจัดอะไรลงตรงไหนนะครับ2คือ จัดอย่างไรให้มีความที่น่าสนใจ นะครับ ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพจิตที่ดี มีอารมณ์มีเอื้อต่อการเรียนรู้นะครับ สิ่งที่สำคัญข้อ3ก็คือความปลอดภัยนะครับ จัดยังไงให้มีความปลอดภัยลดอุบัติเหตุ และพยันตรายที่จะเกิดกับเด็กและบุคลากรในสถานศึกษา นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ในการที่จะ ทำให้สิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษานั้น สามารถที่จะส่งผลให้มีการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างมากขึ้น สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการส่งเสริมภายในสถานศึกษาแล้ว สามารถต่อยอดให้กับนักเรียนของเราไปส่งเสริมสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนหรือบ้านของนักเรียนเองก็ได้ นี่คือการสร้างสุขนิสัยในการรักสิ่งแวดล้อมให้กับโรงเรียนวัดยุคลราชสามัคคี นะครับ ต่อไปนะฮะเรื่องของการ ให้ความสำคัญอีกเรื่องคือนโยบายในการเรียนการสอนเกี่ยวกับ การสำนึกในเรื่องของสภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยหนึ่งคือเราจะสอนให้กับนักเรียนในเรื่องของเราจะวางนโยบายตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เข้าไปในหลักสูตรบูรณาการทั้ง8กลุ่มสาระ โดยเฉพาะเรื่องของความคุ้มค่า นะครับของการใช้สิ่งแวดล้อม หรือการใช้อุปกรณ์ต่างๆให้กับนักเรียน นะครับ ความคุ้มค่าว่าคุ้มไหมใช้แล้วทำให้เกิดประโยชน์อะไรต่อ เราต้องคิดว่าเราซื้ออันนี้มาเนี่ยสามารถต่อยอดได้อย่างไร นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นสามารถนำไปต่อยอดในการเรียนรู้ที่บ้านได้ นะครับ โดยเฉพาะการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ เรื่องของความคุ้มค่า การใช้ ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ที่สุดเป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้น เราต้องปลูกฝังหรือการเรียนการสอนของทุกกลุ่มสาระทุกระดับชั้นต้องเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย นี่คือนโยบายในการสำนึกรักสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาของโรงเรียนวัดยุคลราษฎร์สามัคคี
กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโรงเรียนวัดยุคลราษฎร์สามัคคี พบกับผมเช่นเคยนะครับครูแบงค์กับรายวิชานาฏศิลป์นั่นเองซึ่งวันนี้นะครับจะต่อกับครั้งที่แล้ว ซึ่งครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องของพื้นฐานการรำโขนไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อกัน ซึ่งครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการ นั่ง การตบเข่านะครับเพื่อให้ฟังจังหวะต่างๆ ได้ วันนี้เราจะมาฝึกร่างกายให้มันแข็งแรงขึ้นครับซึ่งเรื่องของเราที่จะเรียนวันนี้ก็คือการเต้นเสานะครับ การเต้นเสานักเรียนรู้จักไหมเอ่ยถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวไปรู้จักพร้อมกันและเดี๋ยวเรารู้วิธีการปฏิบัติพร้อมกันถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม การเต้นเสาคือหนึ่งในกระบวนท่าปฏิบัติเบื้องต้นของผู้ที่จะฝึกหัดโขนทุกประเภท เพื่อเตรียมร่างกายให้เกิดความพร้อมในการฝึกหัดขั้นต่อไป ทั้งตัวละครพระ ตัวละครนาง ตัวละครยักษ์ และตัวละครลิง การเต้นเสาจะช่วยให้ผู้เรียนมีพละกำลังสูง และส่งผลให้อวัยวะส่วนขาแข็งแรงและมั่นคง ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการแสดงโขน ทั้งโขนพระ โขนยักษ์ และโขนลิง ทั้งยังเป็นการฝึกความพร้อมเพรียง และความมีระเบียบ และเป็นแบบแผนในการจัดแถวอีกด้วย ในช่วงระหว่างการซ้อม การเรียน หรือการฝึก ผู้เรียนหรือผู้แสดงจะต้องรู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดง และสามารถใช้อุปกรณ์ได้อย่างประหยัด รู้จักการนำวัสดุเหลือใช้ มาสร้างเป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับการเรียน การฝึกซ้อม การแสดง เพื่อลดความเสียหายของอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงจริง และเป็นการช่วยลดปริมาณขยะ ไม่ให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น ผู้เรียนหรือผู้แสดงจะได้เรียนรู้การปฏิบัติตนที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น มีความรับผิดชอบต่อตนเอง และสามารถรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้ และหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อม การเรียน หรือการแสดง หรือการทำกิจกรรมทุกครั้ง ผู้เรียนหรือผู้แสดงจะต้องดูแลรักษาความสะอาดรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นในสถานที่หรือนอกสถานที่ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกการรักษาสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนให้สะอาดเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการฝึกการเต้นเสานะครับ เราจะเริ่มจากท่าแรกก็คือท่าเตรียมนะครับ ท่าเตรียมเราจะเริ่มตั้งแต่นั่ง พระเพียบเลยนะครับ เหมือนกับการตบเข่านะครับ การของสะเอวที่เราเรียนกันไปครั้งที่แล้ว นะครับ เริ่มจากท่าเตรียมนะครับ จังหวะที่1เราจะยกตัวขึ้นนะครับ ในจังหวะที่1นะครับ ยกตัวโดยห้ามใช้มือนะครับ ยกตัวมานั่งโดยห้ามใช้มือ จังหวะที่2เราจะตั้ง เข่าขวาขึ้น แล้วมืออยู่ที่หน้าตัก ส่วนมือซ้ายจะแนบชิดลำตัวนะครับ แบบนี้ครับ ส่วนจังหวะที่3เราจะชักเท้าซ้ายขึ้นมาพร้อมกับยืนขึ้นครับ เสร็จแล้วต่อไปเราจะทำการลงเหลี่ยม วิธีการลงเหลี่ยมนะครับ ใช้มือทั้งสองข้างนะครับ ยืดตึงออกไป เสร็จแล้ว ยกนะครับ ยกเท้าขวาขึ้นนะครับ ให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วลงเหลี่ยมนะครับ ย่อเหลี่ยมลงไป ให้เป็นเหมือนในตัวอย่างนะครับ แบบที่ครูทำตัวอย่างให้นะครับ อันนี้คือท่าเตรียมนะครับ ต่อไปฟังคำสั่งสัญญาณ เรียกว่าตะลึกตึกครับ การตะลึกตึกคือการที่เรายกเท้าขวา เท้าซ้าย เท้าขวา และหยุดที่เท้าซ้ายนะครับ จะรวมเป็นทั้งหมด 4 จังหวะถ้าเรานับนะครับ ครูจะเริ่มตั้งแต่ ลงเหลี่ยมนะครับ ยื่นมือออกขึ้นนะครับ ยกเท้าขวา เสร็จแล้วล่อเหลี่ยมลงไป ถ้าได้ยินคำสั่งว่าตะลึกตึกให้เราจัดการนับครับ 1 2 3 แล้วหยุดที่ 4 นะครับ หลังจากนั้นจะเริ่มเต้นเสานะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นระบบนะครับตั้งแต่ท่าเตรียม เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ ตะลึกตึก เมื่อกี้เราได้ท่าเตรียมไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเต้นเสานะครับ แต่เดี๋ยวครูขออนุญาตเริ่มจากท่าเตรียม เมื่อกี้เราอยู่ที่ท่าเตรียมโดยที่เราตะลึกตึกนะครับ โดยการยกเท้าขวาซ้าย ขวาและหยุดที่ซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นท่าเต้นเสาเราจะเริ่มจากท่านี้เลยนะครับ โดยจังหวะแรกเราจะปล่อย ยกไปนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยวิธีการเต้นเสาเราจะยก ขานะครับแต่ละข้างขึ้นมานะครับแต่ละข้างขึ้นมานะครับไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแต่ห้ามเท้าตึงนะครับเราจะต้องย่อนะครับย่อและเต้นไปเรื่อยๆตามจังหวะนะครับในที่นี้ใช้จังหวะของตัวเองได้เลยนับไปสัก10ยกนะครับ แบบนี้ไม่ยากนะครับลองดูนะครับครูจะเริ่มจากท่าเตรียม สมมุติว่าครูเตรียมเสร็จแล้วนะครับจะเริ่มเต้นเสานะครับเราก็เริ่มเลยนะครับเป็น1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3นะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตามใจจะต้องการเลยนะครับถ้าเป็นครูบังคับนะครับครูจะบังคับสัก50ยกนะครับแต่วันนี้เราไม่ต้องเราทำสัก10ยกแล้วเราหยุดนะครับ10ยกนะครับแล้วเวลาหยุดอยู่อย่างไรนะครับสมมุติว่าเราครบ10ยกแล้วนะครับ1 2 3 9 1 2 3จังหวะที่10หยุดเราก็ ย่อเหลี่ยมลงไปครับ เราทำการย่อเหลี่ยมลงไปในจังหวะที่10เสร็จแล้ว เราก็กลับมาท่า ตรงนะครับไปย้อนกลับท่าเดิมครับนั่งเหมือนเดิม ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการเต้นเสาเท่านี้เองครับเดี๋ยวลองทบทวนกันตั้งแต่แรกนะครับให้ครบ10ยกนะครับ ตะลึกตึก เต้นเสา1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกระบวนท่าการเต้นเสานะครับหลังจากนี้นักเรียนก็ฝึกเองอยู่ที่บ้านได้นะครับหรือที่ไหนก็ได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับหลังการซ้อมหรือการฝึกทุกครั้งให้นักเรียนช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมของเราจะได้สวยงามจะได้มีพื้นที่ในการแสดงหรือการซ้อมที่สวยงามตลอดไปครับผมจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเรียนพื้นฐานทางด้านโขนนะครับก็คือการเต้นเสานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าไม่ยากเนี่ยก็สามารถฝึกเองในที่บ้านได้นะครับจากการดูคลิปนี้นะครับหรือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับทั้งต้นคลิปทั้งกลางคลิปนะครับย้อนได้ตลอดเวลานะครับก็ ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ มีเวลาตอนไหนก็ฝึกตอนนั้นนะครับ ถ้าอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรลองลุกขึ้นมาเต้นเสากันดูนะครับ เพื่อจะได้เกิดสุขภาพร่างกายที่มันแข็งแรงด้วยสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ